อืม หืม ยีรอยยิ้มเหรอ น่าจะลีนะแน่เลย อืมก็ อืม เฮ้ย อีกแล้วเหรอ
ไม่นะ
ไอ้เหี้ย
ใครใครชอบเตะปลั๊กไฟเนี่ย
ใครเตะครับ ใครเตะปลั๊กไฟอะครับ
พนักงานเอาแบบโดนไล่ออกเลยนะ เหี้ย
เตะปลั๊กสายไฟ
ไหนพนักงานคนไหนเตะปลั๊กไฟไฮโล
พี่ว่าเป็นบ่อยมากเลยนะไลฟ์หลุดเนี่ย
อันนี้ผมส่งไปแล้วนะครับ
วัด แย่
ได้ค่ะ
อันนี้เห็นลงปีราคาอยู่6,500ตัว S9 Plus S9 หายากมากครับ
อ๋อ อ๋อ
มีรถ
ราคาอยู่ประมาณ
อันนี้เท่าไหร่อะเว้ย
แดง
6,500ราคา6,550ครับผมไม่น่าจะมีกล่องครับไม่แน่ใจ
เฮ้ย อ๋ออ๋อ
ลองแต่ว่า
อืม
ลองเดินถามตามร้านก็อาจจะได้ราคาจะอยู่ประมาณ6,900อันนี้64กิก6,900 6,300จะอยู่ประมาณเนี้ยครับ
คนสี่จิกก็เรือไหลนะที่คุยกันไหนอะไหน
โอเคอยู่ครับ
อ่า
อืม โอสี่จิกไม่ได้แย่นะ
ใช่ครับใช่
พอเล่นได้อยู่แต่สามสามอะไรพวกนั้น32อะไรพวกนั้นไม่น่าดี
32 ไม่ไหวครับ32ต้องอึดอัดนิดนึงครับผม นี่เป็นพวกซัมซุง
โอ้ตาย
อืม
เกียผม เฮ้ยไหนดูโซนี่เลย
มากิจัง
โอ้ยไหลไอ้เหี้ยเอ้ย
เศร้าครับจังหวะนี้เศร้า
อ่ามันดูโทรศัพท์ไปด้วยเลยครับ
ใช่ครับเศร้าเลย
จริงแปลว่าอะไรนะ
ดูโทรศัพท์ไปด้วยเลย
ดูโทรศัพท์เหรอ คอนเทนต์
เตะปลั๊กไฟกันบ่อยๆ
ได้ละ
ก็ลาแอ
โอ้ย
คาวาจากกุส
อ่า
เฮ้อขอโทษขอโทษคาวาซาเกอซาเกอซาอาซายากานิได้ปะไหน
ได้
ได้ได้ ลักซี่
เอ๊ะ
นี่ครับกินข้าวเย็นยัง
รึปะ
ยังนะขี้เกียจ
อืมข้าวก็ยังไม่ได้กิน ความรักกูหลง ไม่ค่อยกินยักกัน
เพื่อนผมมันตอบโคตรเชี่ยเลยเวลาหิวข้าวทุกคนจะรู้สึกยังไงเบื่อ
เบื่อเลยนะ เบื่อที่ต้องแบบออกไปหาข้าวกินหรือ
ไปก็ตอบแล้วมันก็ตอบเบื่อ
ใช่
หิวข้าวกูเบื่อเยี่ยม
<chuckles> น่ารัก
เบื่อ
เบื่อ อันนั้นเบื่อปกติหรือเปล่านะ
อืม
ปกติเขาเบื่อหรือเปล่า <chuckles>
เห็นแล้วก็เบื่อแล้วนะ
อืม อ๋อบูลลี่บูลลี่
เบื่อนะ
<chuckles>
บูลลี่แหละ
อืม
เดี๋ยวขอคุยโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ
ได้หา
โทรศัพท์ครับ
เกิดชาติหน้าพี่ต้องเทพ
ทำไมนะ
ฮะ
ก็ชนะทำไม
เกิดชาติหน้าของน้องเทพครับ
โอ้โหเทพขนาดไหนกันเชียววะ
เคี่ยว
อืม
เทพกว่าสุด
แก ผมป้ากะเพราหมูจานหนึ่งป้าบอกได้จ้า ผมบอกคนละครึ่งไหมป้าป้าบอกทำไมอ่ะกินไม่หมดหรอ นาย get ปะ โคตรเหี้ยเลย นาย get ไหมลูก
นี่เราก็ทอดเจลลี่เนี่ยสตอรี่มีแต่เจลลี่
เก็ตครับ
อ่า อร่อย นาย get ปะ
เก็ต
อิง get ปะเราส่งไปให้ดูโคตรปั้นเลยเหี้ย
เก็ต ก็แบบเรากินเหมือนเรากินข้าวว่าเขาคิดว่าผมกินไม่หมดไงเขาให้เราไปแบ่งกินไง
อาจจะไม่เก็ตก็ได้